ปูกระเบื้องห้องน้ำเสร็จครับหลังจากนี้เราก็ทำการครับปรับพื้นด้วยคอนกรีตนะครับคราวนี้ผมจะพามาดูครับว่าการปรับพื้นด้วยคอนกรีตแล้วก็ปูกระเบื้องด้วยปูนกาวเนี่ยมันทำยังไงนะครับเวลาเราปรับพื้นด้วยคอนกรีตนะครับมันก็ต้องหาระดับก่อนช่างเนี่ยจะเริ่มจากงานนะครับ จับเสียมแบบนี้ครับที่พื้นเนาะแล้วก็ เหมือนเดิมเลยทุกหลังนะครับอันนี้คือจบงานปรับพื้นอันนี้คืองานปูกระเบื้องพอเราปรับพื้นเสร็จนะครับมันถึงจะเริ่มงานในส่วนของการ ปูกระเบื้องได้เนาะวิธีการตรงนี้ก็จะ ใช้เวลานะครับใช้เวลาเรียกว่าอะไรล่ะค่อนข้างนานกว่านะครับค่อนข้างนานกว่าการปรับพื้นรูปแบบอื่นนะครับดังนั้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็แล้วแต่เทคนิคการทำงานแต่ว่าถ้าทาง thepreimhouse นะครับก็คือใช้รูปแบบนี้หมดนะครับอย่างบ้านหลังนี้ครับ1,250,000เนี่ยผมก็ใช้วิธีการปรับพื้นด้วยคอนกรีตให้ครับพอเขาปรับพื้นเสร็จเนี่ยพอปูนเริ่มเซ็ตตัวเห็นไหมช่างเขาก็จะปั่นหน้าปูนนะถ้าคุณไม่ปั่นหน้าปูนหน้าปูนมันจะร่อนคุณรีดปูนกาวไปมันก็จะทำให้กระเบื้องหลุดร่อนได้อยู่ดีนะครับต้องปั่นหน้าปูนนะเห็นไหมรอยเขาปั่นครับแข็งตัวแล้วสามารถเดินได้นะครับประมาณนี้นะในการปรับพื้นนี่ผมทำดูห้องน้ำเวลาเขาปูกระเบื้องกันเนี่ยส่วนใหญ่เลยเขาก็จะปูห้องน้ำเนี่ยให้เสร็จก่อนนะพอปูห้องน้ำเสร็จก็ถึงออกมาทำด้านนอกอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันนะครับห้องน้ำบ้านหลังนี้ก็มี2แบบนะครับก็แล้วแต่เจ้าของบ้านเลยนะครับมี2รูปแบบนะครับในส่วนของการ ปรับพื้นครับวันนี้เราปรับพื้นเสร็จเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับก็จะหาแนวการปูกระเบื้องนะครับแล้วก็จะเริ่มงานปูกระเบื้องเป็นขั้นตอนงานต่อไปนะครับนั้นเนี่ยก็เหมือนเดิมครับผมถ้าคุณจะ ดูในส่วนของงานเนี่ยผมถึงบอกว่าดูทุกขั้นตอนงานอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยผมทำ playlist เอาไว้นะครับชื่อ playlist บ้านโค้งวารีเย็นอำเภอโนนไทยสามารถเข้าไปดูผลงานของผมได้ทุกขั้นตอนนะครับบ้านทุกๆหลังของผมนะครับเข้าไปดูได้เลยว่าผมเนี่ยทำงานอะไรยังไงนะครับซึ่งของผมนะผลงานผมลงให้ดูชัดเจนว่าเรามีรูปแบบการทำงานแบบนี้นะครับส่วนการปรับพื้นด้วยปูนขุยหนูแล้วปูกระเบื้องด้วยปูนกาวเนี่ยไม่ได้ใช้ผมจะใช้แค่เฉพาะพวกงานแบบว่า สร้างบ้านขายของผมเองนะครับที่มันเป็นงานลดต้นทุนโอเคเราถึงจะใช้กันแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านรับสร้างครับผมจะใช้เทคนิคแบบนี้หมดแล้วนะครับผมประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ